อืม <laughs> คุณเคยรู้สึกแบบว่า แบบแปรบแบบฟุบฟับฟุบฟับอยู่ใน อยู่ในใจไหมแบบว่า มันอธิบายไม่ถูกเลยว่า เราจะอธิบายมันยังไงอะ ไม่ได้หมายถึงเรื่องความรักนะ <laughs> หมายถึงว่า ความรู้สึกอะ อารมณ์หรือบางอย่างที่ สถานการณ์ตอนนั้นที่เราไม่อาจที่จะอธิบายออกไปได้ อารมณ์ของผู้คนที่มันน่ากลัวเหมือนกันนะครับ บางทีมันก็จะแบบ มันไม่มีที่ระบายแล้วมันจะ เกาะแบบเกาะเกาะเลยวะมันจะเกาะกลุ่มกลายเป็นแบบ เมฆฝนอยู่ บนหัวเราอะ คอยแบบแปรปรวนอยู่ ในความคิดของเรารู้สึกโดดเดี่ยวบ้าง รู้สึกท้อบ้าง รู้สึกเหงาบ้าง ผมเองก็เป็นเหมือนกันครับ แสดงว่าตอนนี้คุณก็ ไม่ได้โดดเดี่ยวแล้วนะ ถูกไหม เกมนี้บอกเลยว่า ไม่เคยทำให้รู้สึกดีเลยสักครั้งเดียว <laughs> เดี๋ยวดูแล้วกัน จะเจอแบบที่ผมคิดหรือไม่ อืม ขอเล่นตัวนี้ละกัน อุตส่าห์มี skin บอกเลยฮะ วิ skin เท่จัง ทำไมเราไม่เล่น emote วะ <laughs> bug อะไรวะเนี่ย มา นี่ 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 มาเดี๋ยวเพื่อน อืมลากมาคุย ลากมาคุย โอ้ย โอ้ยเพื่อนมาช่วยพอดีโคตรเจ๋งอันนี้ นานๆทีจะมีอย่างนี้บ้าง จะตายแล้วเพื่อนตุ้ยมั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 น เอ้ากูโดนเอ้าเกนจิกูชิบหายแล้ว อย่าทำร้ายเพื่อนกู เอ้าไอ้ ไม่มีใครเคลียร์ป้อมเลยมันมีโซเจอร์ไม่ใช่เหรอเพื่อนเอ้ย ดูดูมีดนี้เนี่ยมีดลายนกเหยี่ยว โคตรเท่ แล้วก็ <laughs> ถ้าเล่น emote สุดจ๊าบถ้านิ่งๆแค่นิ่งก็เท่เลยเห็นไหมโอ้โหไอ้นาอยากได้แล้วสิ ใครๆก็อยากได้ ผมก็อยากได้เหมือนกันเอาได้แล้วไม่ใช่เหรอ กูเนี่ย สิ่งที่กู มันจุกอยู่ในอกมันออกปากไม่ได้กลืนไม่เข้าคายไม่ออกไงไม่รู้ เออเยี่ยมเลย เยี่ยมยอด เล่นอยู่คนเดียวสู้อยู่คนเดียว ทีมมีห้าคนแต่ให้กูสู้อยู่คนเดียว เกมนี้มันจะถึงได้ตายไงฮะ เกมนี้มันถึงได้ตายไงเพื่อน เอา ดูดิ ไม่มีใครปลุกกูได้สักคนน่ะ มันหยิบฮิตโกมาคือจบแล้วจริง หรือมันไม่เคยเล่น กูก็ไม่รู้ได้ อะไรกูไม่ตายไม้เดิมหรอกไอ้โง่ อะไร ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย สู้อยู่คนเดียว เห็นไหม มันเป็นซะอย่างเงี้ย นี่แหละความรู้สึกที่ น่าเบื่อกูไม่รู้กูจะพูดยังไงมีเหรอเล่นสนุกสนุกเฮ้อเฮ้อไม่อ่ะ กูไม่ได้จริงจังด้วยแต่ มันทำให้กูเซ็งได้เลยเกมพี่เนี่ย คือมึงเนี่ยละโผล่มากลางเกมกัน แล้วดูนะไม่เสียเปรียบ อืม เป๊ะ เป๊ะทุกอย่าง ทุกอีหลอบเดิมๆเลย กูจะเต็มที่อ่ะ ดู ไม่จีจีไม่จีจี ไม่เคยเป็นกู๊ดเกมเลยสักนิดเดียว แล้วมึงจะมาหวังอะไรกับระบบที่มึงตั้งขึ้นมาเหมือนรัฐบาลเลยว่ะไอ้เหี้ย ดูดิเนี่ยเล่นแท้งเล่น sup เพื่อได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มแต่มึงให้แท้งกับ sup มาเจออะไรแบบเนี้ย มันแป๊บในหัวใจมากเลยว่ะ มันฟึบฟับฟึบฟับเหมือนพายุในหัวกูอะ แบบเพื่อ ว่าอากาศมันก็เย็นเลยทำไม มันร้อนเผาไปหมดเลย เล่นได้ไม่นานหรอกเกมนะ
How many widows have you made? Roughly.
I do not keep track.
นี่
Well, I'm pretty sure.
ไปเล่นรีโมทได้แล้ว แสดงว่า มันถึงเวลาแล้วสินะ
But I suppose you will do.
Hello there.
เออน่ารักดี <laughs> ทำทำไมเนี่ยเด้งไปเด้งมายืย อุ้ยเฉียดเฉียดนะเพื่อนเฉียดเฉียดนะเพื่อน โอ้ยฮิวอยู่ไหนแล้วเฮ้ย ฮิวอ่ะฮิว โถ่ อืม มันต้องตายด้วยมือกูนี่แหละไอ้เหี้ยเอ้ย พอกูบู๊ก็ไม่มีใครดัน payload กูเลยไม่อยากบู๊เท่าไหร่ไง ตัวอะไรอีกเนี่ย อืม พอกูบู๊ก็ไม่มีใครช่วยกูสักคน payload ก็ไม่ดันอีก <sighs> ดูดิ เหมือนกรุงเทพเลยอะ ชีวิตดีๆที่ลงตัว แม่งต้องให้กูบ่นก่อนนะมึงถึงจะทำ ไอ้เหี้ย เพื่ออะไรวะ ต้อง toxic ทำไมอะฮะ ไม่มีใครอยาก toxic หรอกแต่มึงเป็นอย่างเงี้ยไม่บ่นไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยอ่ะเป็นมึงเป็นมึงเป็นสัตว์กันเหรอ หรือไง มึงไม่มีความคิดเหรอ ไอ้เหี้ย เนี่ยเออมึงเคลียร์เนี่ยมึงช่วยกูเคลียร์แค่นี้เอง มัน easy จัดจัดมึงคิดกันได้แต่มึงไม่คิด มึงพึ่งแบบอย่างอื่นน่ะ ส้นตีน เรียบร้อยมึงประหาร ไอ้ ช่วยกันมันจบแล้วไอ้เหี้ยห้าต่อหนึ่งอ่ะมันโดนลุมกระทืบอ่ะ มันสู้ไม่ได้หรอก แต่ไม่ทำไงมันปล่อยให้คนคนเดียวหลุดจากมือไป แล้วก็ปล่อยเขาเดียวดายตายไปเลยไงมันเพื่ออะไรแล้วมึงจะเล่นเป็นทีมทำไมมันก็บอกอยู่เป็นเกมมันเป็นทีมไอ้เหี้ย เพื่อ เนี่ยมึงปล่อยมาเดียวดายมึงตายแน่นอน เหี้ยคนเดียวหัวหาย ไงชิบหาย ถ้ามึงช่วยกันมันไม่หายหรอกไอสัตว์เนี่ยแล้วกูก็อยู่คนเดียวไง ไม่มีใครช่วยเออถ้ามึงมาช่วยกันก็จบแค่นั้นเอง มันไม่ยากเลยเกมเหี้ยเนี่ย โอ้โห นี่ไงเหี้ย แค่นั้นเองมันยากเหรอมันยากมากเลยเหรอมันเป็นเด็กอายุเท่าไหร่กันนะฮะ ฮะมึงคิดกันหน่อยดิ มึงคิดกันหน่อย เออแค่เนี้ย ไม่จำเป็นต้องเก่งหรอกไอ้เหี้ยมึงช่วยกันน่ะมันขับเคลื่อนด้วยคำด่าฮะ ใช่ไหมโรคจิตใช่ไหม ไอ้เหี้ย พูดดีๆด้วยไม่ชอบอะชนะอีกตากูก็พอแล้วไม่ไหวแล้ว เกมแม่ง ป่วยจิตมากอะกลางเกมอีกแล้ว มาไอสัตว์ มาต้องขับเคลื่อนด้วยคำด่าจริงเกมเหี้ยเนี่ย ไม่ด่าสักทีไม่ดีขึ้นเลยเกมเวรน่ะ เยี่ยมยอดจริง มันแก้คนที่ออกไป ด้วยสิ่งเนี้ย บางทีมันเป็นที่ตัวเซิร์ฟมึงด้วยพาคนอื่นเขาหลุดโรคจิตจริงนะตั้งแต่โอวันหนึ่งแล้วด่าตอนนั้นแม่ง search ยัง search นานมากสมัยก่อนนี่ search นานมาก ต้องให้ด่าเมื่อไหร่จะเจอวะไอ้เหี้ยพอเจอด่าปุ๊บเจอ เดี๋ยวนี้ยังไม่ทันได้ด่าหรอกแม่งก็เจอแล้ว คนมันเล่นเยอะเพราะอะไรอ่ะมันเปิดฟรีไงแต่แล้วไงไม่เอา loot box ออก เพื่อ เพื่อกูไม่ด่าขนาดนี้นะ ถ้า skin กูไม่หายหมด กูโดนแฮ็กจากพวกมึงไงต้นสังกัดของพวกมึงอ่ะ Microsoft อ่ะฮะ ไอ้เหี้ย co-working กันทันทีปุ๊บ แฮกเกอร์เข้าปั๊บ มาจาก Microsoft เลย Microsoft กู้ได้ Blizzard กู้ไม่ได้กูยังไม่ทันรับผิดชอบขออภัย
Oh, that's right.
อากาศข้างนอกมันแบบอย่างนี้เลยเนี่ยใจกูขุ่นมัวแบบนี้เลยเนี่ย ใจกูขุ่นมัวแบบนี้เลยเนี่ย Hearthstone กูก็หายด้วยในประเด็นเนี่ยดีนะกูไม่ได้เติมเนี่ยถ้าเติมนี่มันจะปวดหัวหนักกว่าไหนแบบ feel มึงมึงซื้อบ้านแล้วบ้านมันก็ไฟไหม้แบบเบลอหายไปเลย <laughs> ทุเรศดิ เดี๋ยวนี้เป็นไงอยากได้ skin เลยครับซื้อเลยซื้อหนึ่งไม่แถม มีอะไรนะคริสต์มาสให้ skin ในราคา หนึ่งเหรียญเท่านั้น คุ้มจัดโอ้ย ปัญญาอ่อน มีดเสียบ มีดผลไม้ หนีทำไมที่อย่างนี้ใจเสาะขึ้นมาฮะ นี่เหรอ มังกรเหรอ มังกรมังกร มังกรมึงก็แค่งูน้อยแหละไอ้เหี้ยกูเล่นตัวนี้กูยังบล็อกเยอะกว่ามึงอีกอะ โอ้โลกูมีสักที่ไหนอะกูเอาตัวแรกเอาตัวเข้าแรกเลยเว้ยเฮ้ย ฮะเพื่อน แล้วมึงยังจะเสนอหน้าไป โอ้โหมึงเป็นแท้งหรือเปล่าล่ะคิริโกะวิ่งเพื่อนวิ่ง เยี่ยมยอด เยี่ยมยอดทุกคนรอดยกเว้นกู สักที ไอ้กูบินขึ้นไปฆ่ามันไหม มันตั้งเครื่องควีนนะ ได้แล้วกูขอเวลาแป๊บ ไปยังเออฮี่ แล้วกูฮิวตัวเองด้วยเลยเปล่าได้เลย พอดีกูมีอยู่ อืมเอาให้หมด อืมไอ้เหี้ย เรียบร้อยตายทั้งคณะ และกูด้วย เออถ้ามึงลุมกระทืบมันไม่ตายพวกมึงไปตายซะดันดิดัน ดันไปดันไป เออ ไอ้เหี้ย support กูขึ้นบูแล้วนะ <laughs> เพนโหลดไปถึงตอนที่กูอยู่ตรงนี้วิ่งมาราธอนดีรอเลยฝนก็ตกมาซ้ำเติม เนี่ยแหละนะ ชีวิตน่ะ ชีวิตดีๆโคตรดี ซัฟเฟอร์ บาย มันยังจะแวะกลับมาฆ่ากูอีก ทางที่ตรงนู้นมีตั้งสี่ตัว แม่ ผมมักเป็นที่รักของศัตรู โดนทุกอย่าง กูโดนทุกอย่าง โดนรังแกโดนลุมโดน ทุกอย่าง ที่คนคนหนึ่งไม่ควรจะโดน อืม สามตัวขั้นต่ำอะ ฝั่งมันนี่ support อย่างดีเหนียวแน่นไม่ไปไหน ดูกูดิ อยู่ลำพังกับ support สองตัวที่ยืนมองกูตาย มึงลุมมันฆ่ามันมันก็จะตายอยู่แล้วเว้ย ยังไงก็ตายมึงช่วยกันฆ่า เนี่ย มันตายแน่นอนถ้ามึงช่วยกันฆ่าเว้ย แต่ไม่ มึงทำเหี้ยอะไรกันก็ไม่รู้ เยี่ยม เยี่ยมยอดแถบกูก็ต้องมานั่งเคลียร์เองโดยที่พวกมึงไม่ช่วยกูสักกะแอะ พวกมึงเคยติดแถบบ้างไหมนอกจากกูอะ เบื่อเหี้ย กูไม่เห็นเพื่อนกูสักคนเห็นปะ กูอยู่คนเดียว ถ้าดู ดูให้กูเจอ เออ ถ้าเจออย่างนี้กูลบเกมทิ้งจริงนะ กู กู กูปฏิญาณละ เดี๋ยวดูดิตานี้จะชนะไหม หรือมันจะเกิดอะไรขึ้นก่อน เหมือนเดิม อีหลบเดิมๆ อืม ช่วยกันมันยากมากไหม ฝั่งนู้นออกเนี่ยโชคดีไป เฮ้ยมีเล่นท่าอย่างนี้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ยแล้วก็ออกเกม โล่มันก็ไม่ช่วยกูละลาย ให้กูทำทุกอย่างเลยไหมที่ เนี่ย เนี่ยเห็นปะ กูโดนทุกอย่าง โดนทุกอย่างเลย กูกันให้พวกมึงทุกอย่าง แต่พวกมึงไม่ทำหาอะไรกันเลย